สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็เริ่มกลับมาพบกันใหม่นะครับ มาว่ากันใหม่นะครับในงวดต่อไปนะครับสิบหกมิถุนายนนะครับงวดต่อไป สำหรับผลรางวัลที่ออกของหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาก็เป็นที่ทราบผลกันไปนะครับรางวัลที่หนึ่งก็ห้า ห้า เก้า สาม ห้า สอง สองตัวล่างสอง ศูนย์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาตามต่อกับสองสูตรเทียบชนหลักสิบบนนะครับ สองสูตรนี้ ลงเทียบชนไว้ชนกันที่เลขห้าตัวเดียวนะครับ ห้าตัวเดียวเพียวๆเข้ามานะครับเดี๋ยววันนี้เราลองมาตามดูนะครับว่า จะ ได้ตัวไหนนะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับแต่ก่อนอื่นเราก็มาตรวจการบ้านกันก่อนนะครับกับชุดสรุปที่สรุปไว้ให้ สรุปเข้าก็ว่าเข้านะครับสรุปผิดก็ว่าผิดผมก็จะยึดเอาตามที่สรุปนะครับจะไม่ไปยึดเอาตามสูตรนะครับ เพราะว่าสูตรที่ลงมีหลายสูตรนะครับมันก็จะมีทั้งสูตรที่เข้าและก็สูตรที่หลุดนะครับ ผิดถูกก็จะยึดเอาตามที่สรุปนะครับชุดสรุปนะครับ สำหรับชุดสรุปบนนะครับเรามาดู ชุดสรุปบนก่อนนะครับของงวดที่แล้วหลักร้อยที่เลือกมาแปดกับเก้านะครับหลุดนะครับหลักสิบ สอง สาม ห้า หก หลักหน่วย ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้านะครับผลรางวัลที่ออก สาม ห้า สองนะครับหลักร้อยหลุดนะครับหลักสิบเข้ามานะครับ เลขห้า หลักหน่วยเลขสองนะครับ ตัวเด่นให้ไว้ห้ากับเก้านะครับเข้ามาที่เลขห้า จับคู่ชุดสิบหกคู่ชุดในชุดเต็มนะครับก็เข้ามาที่คู่ห้าสอง ชุดคัดเด่นนะครับ คัดเด่นเน้นไปสามคู่สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า เก้าก็หลุดนะครับก็อยู่ในชุดเต็มนะครับคัดเด่นตามแต้มนะครับแต้มหลุดนะครับงวดนี้ แต้ม เข้ามาแค่สูตรเดียวนะครับตัวชนผิดนะครับแต้มชนผิด ชุดคัดเด่นก็เลยหลุดนะครับก็อยู่ในชุดเต็มอีกนะครับเหมือนงวดที่แล้วเลยนะครับงวดที่แล้วก็อยู่ในชุดเต็ม งวดนี้ก็อยู่ในชุดเต็มนะครับ ในชุดสรุปบนนะครับ จับสามตัวให้ก็หลุดนะครับชุดสามตัวเข้ามาเฉพาะสองตัวนะครับเลข สรุปบนนะครับ ถ้าเรามาดูสูตรนะครับ หลัก ร้อยนี่หลุดนะครับทั้งสองสูตรนะครับไม่มีเลขสาม หลักสิบที่ได้เลขห้านะครับก็จะมีอยู่ หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตร สี่สูตรนะครับ สูตรนี้เข้าตัวชนมานะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับวันนี้เรามาตามสองสูตรนี้ที่เข้าตัวชนมาก่อนนะครับหลักสิบบน หลัก หน่วยนะครับที่ได้เลขสองนะครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับที่เข้าตัวชนมาเป็นสูตรเก่านะครับที่เข้ามานะครับสูตรนี้ เลขสองนะครับเข้าตัวชนมา แล้วก็ สูตรนี้นะครับที่ได้เลขสอง เลขสองนะครับ สูตรที่ได้เลขสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกสูตรนะครับเข้ามานะครับ แต่ผมไปให้น้ำหนักที่เลขหนึ่งกับเลขเก้านะครับหลักหน่วยนะครับ แต่ก็เลือกมาเหมือนกันศูนย์กับสองเป็นตัวเด่นเหมือนกันนะครับแต่ให้น้ำหนักที่ เลขหนึ่งกับเลขเก้า บังเอิญแต้มก็ ไม่มีแต้มเจ็ดนะครับในชุดคัดเด่นก็เลยไม่ได้เลือกคู่ห้าสองมานะครับ เอามาดู สูตร ล่างนะครับชุดสรุปล่าง ชุดสรุปล่างหลักสิบที่เลือกมาสาม ห้า หก เจ็ดนะครับหลุดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสองนะครับหลักหน่วยศูนย์ สี่ แปด เก้านะครับที่เลือกมา เข้ามาที่หลักหน่วยนะครับเลขศูนย์ หลักสิบ ไม่ได้เลือกเลขสองมานะครับ ชุดจับคู่ให้ก็หลุดนะครับ สูตรนะครับสูตรที่เข้านะครับสูตรเลขล่าง หลักสิบที่ได้เลขสองนะครับมีอยู่ หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตรนะครับ สูตรหลักหน่วยที่ได้เลขศูนย์นะครับหนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตร จริงๆสูตร ที่ได้เลขศูนย์ที่เหลืออีกนะครับตอนแรกผมว่าจะลงนะครับสามสูตรเทียบชน ชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียวก็ คิดว่าที่ลงไว้ก็เยอะแต่ผมก็มองว่าเลขแปดเด่นกว่านะครับ จริงๆว่าจะลงสามสูตรนี้ให้ด้วยนะครับสามสูตรนี้ชนกันที่เลขศูนย์นะครับ ตัวเดียวแต่ก็ที่ลงชนกันเลขแปดก็เลยมั่นใจเลขแปดมากกว่าเลขศูนย์แต่ก็กันไว้ที่เลขศูนย์เหมือนกันแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่เลขสอง ตามภาพรวมของสูตรแล้วก็มีอยู่สี่สูตรที่ลงสามสูตรก็มองว่ายังไม่เด่นเท่าตัวอื่นนะครับก็เลยไม่ได้เลือกมานะครับเลขสองในหลักสิบล่างนะครับเข้ามาเฉพาะหลักหน่วยนะครับเดี๋ยวก็มาว่ากันใหม่นะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ใครที่ยังไม่มีโชคมีมีดวงก็ว่ากันใหม่นะครับในงวดต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาตามนะครับสองสูตรเทียบชนหลักสิบบนนะครับสองสูตรนี้ที่เข้าตัวชนมานะครับที่ชนกันที่เลขห้าตัวเดียว งวดนี้จะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูนะครับสองสูตรนี้ ของงวด ที่ผ่านมานะครับ หนึ่งมิถุนายนกับรางวัลที่ออก สามห้าสอง หลักสิบบนนะครับห้าตัวเดียวเพียวๆเข้ามา เรามาดูสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่ง สถิติที่เข้ามาจากงวดที่ออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับ เข้ามาจากงวดนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดงวดติด ของงวดที่ผ่านมา สาม ห้า สอง เลขห้านะครับเข้ามา ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักหมื่นบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบล่าง แล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักหมื่นก็เลขห้านะครับ สิบล่างเลขสอง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ เลขศูนย์ บวกกันแล้วได้สิบสอง ตัวแรกลบหนึ่งนะครับสูตรนี้ เหลือหนึ่ง แล้วก็บวกสอง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่ง ได้สี่ สองหนึ่งสามสี่ สิบหก มิโยหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ จะเป็นยังไงจะไปต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ สูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับสูตรนี้สถิติย้อนกลับไปได้อีกสองงวดนะครับ ที่ลงเทียบชนจากสูตรแรกนะครับสามเจ็ดเจ็ดเข้ามาก็เท่ากัน วันแรกที่ลงก็หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมากับผลรางวัลที่ออก สามห้าสอง เลขห้านะครับเข้ามา ของงวดนี้ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักสิบบนนะครับมาบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สอง หลักสิบบนก็คือเลขห้า สิบร้อยสิบท้ายครั้งที่สองนะครับหลักร้อยคือเลขศูนย์ หลักสิบคือเลขสี่ บวกกันแล้วได้เก้า ได้เหมือนเดิมนะครับเพิ่มไปทีละสามแต้ม สอง ห้า แปด หนึ่ง สิบหก มิโยหกแปด จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ หลักสิบบนนะครับ ถ้า เอามาเทียบชนกันนะครับงวดนี้ จะชนกันกี่ตัว ก็จะมีเลขสองนะครับ มีเลขหนึ่ง เลขสามเลขสี่ไม่มีนะครับ ชนกันอยู่สองตัวนะครับงวดนี้ ชนกันที่เลขสองแล้วก็เลขหนึ่ง สิบหก มิโยหกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี่ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ